อัปเดตเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุลูกใหม่ พายุดีเพรสชัน ระหว่างวันที่ 30 31 ภาคอีสานเตรียมรับมือฝนตกหนักน้ำท่วมเด้อพี่น้อง โดยเฉพาะอีสานตอนบน วันที่ 30 พายุเข้าสู่ประเทศเวียดนาม ทางเมืองดานัง เมืองวิน เข้าทาง สปป.ลาว เมืองเซกอง เซโปน เข้าสะหวันนะเขต ท่าแขก ข้ามมานครพนม มากาฬสินธุ์ เข้าสู่สกลนคร อุดรธานี จังหวัดเลย เข้าภาคเหนือทางอุตรดิตถ์ ตามภาพจำลอง ตามภาพโมเดลเด้อพี่น้อง พื้นที่สีแดงนี่ฝนตกหนัก สีแดง สีขาว สีชมพู สีเหลือง สีเขียว ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง ระวังสีแดง พื้นที่ที่พัดผ่านอีสานตอนบนทั้งหมดเลย โดยหนักสุดคือสกลนคร นครพนม อุดรธานี จังหวัดเลย เส้นทางทางผ่านของพายุ แล้ววันที่ 30 31 สิงหาคม ทะลุใส่ประเทศพม่า เมืองเนปิดอว์ วันที่ 30 วันที่ 1 กัน